ครับวันนี้เรามาทำของหวานทานกันครับผมก็เป็นเมนูง่ายๆที่ทำจากไข่หลายท่านก็มีไข่ติดบ้านนะครับผมลองเมนูนี้เลยครับไข่หวานเผือกหอมหวานอร่อยชื่นใจครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านครับวันนี้ครับผมจะมาชวนทุกท่านทำขนมทานกันอีกแล้วครับผมก็จะเป็นขนมไข่หวานใส่เผือกนะครับผมเป็นขนมง่ายๆนะครับทำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วครับผมสิ่งที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างมาดูครับก็มีเผือก นะครับผมแล้วก็ไข่ไก่ ไข่เป็ดก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายขาวครับผมแล้วก็กะทิสำเร็จรูปนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาปอกเปลือกเผือกกันก่อนนะครับใช้มีดธรรมดาปอกหรือว่าใช้มีดปอกผลไม้ปอกก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความถนัดครับ ต่อไปครับเราก็มาเตรียมน้ำนะครับเดี๋ยวเราหั่นเผือกแล้วก็จะมาแช่ในน้ำนะครับผมน้ำนี้เราก็ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไป หนึ่งถึงสอง ซีกนะครับผมจะทำให้เผือกที่เรามาแช่นะครับ จะไม่มีสีดำคล้ำนะครับผม ต่อไปเราก็มาหั่นเผือกนะครับเอาชิ้นใหญ่หรือเล็กก็ตามที่เราต้องการได้เลยครับ ครับเนี่ยครับวันนี้ผมก็หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะครับผมหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะครับผมถ้าใครจะหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้หรือว่าเล็กกว่านี้ก็ตามใจชอบได้ครับ ต่อไปเราก็มาตั้งน้ำในซึ้งนะครับผมเตรียมที่จะ นึ่งเผือกครับผมใส่ผ้ามุ้งลงไปนะครับเพื่อลองสักหน่อยนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบเตย นะครับด้านล่างเพื่อเพิ่มความหอม ขึ้นไปอีกนะครับผมถ้าใครไม่มีใบเตยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม พอน้ำเริ่มเดือดเราก็นำเผือกลงนึ่งได้เลยครับ กระจายเผือกไปทั่วซึ้งนะครับความร้อนจะได้ทั่วถึงกันครับ จากนั้นก็ปิดฝาซึ้งได้เลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็นึ่งเผือกของเราผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมมาดูกันครับ ว่าใช้ได้หรือยังครับผม นี่นะครับแบบนี้ก็สุกแล้วครับผมนี่ครับด้านใน ครับเดี๋ยวผมลองชิมครับ อืม ครับผมสุกแล้วครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันครับ ครับคราวนี้เราก็มาเตรียมน้ำเพื่อจะต้มไข่หวานกันได้เลยครับวันนี้ผมใช้น้ำเปล่านะครับประมาณหนึ่งลิตรครับผม ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายขาวนะครับผมอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับผมใครชอบขนมหวานมากหรือหวานน้อยก็ใส่ตามใจชอบนะครับวันนี้ผมใส่ประมาณสองกระบวยนะครับผมก็ประมาณสามขีดนะครับ ต่อไปครับใบเตยใส่ลงไปด้วยขนมของเราจะได้หอมน่าทานครับ ต่อไปก็เป็นกะทินะครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะครับเพราะว่าหาซื้อสะดวกสบายครับใช้หมดกล่องเลยนะครับกล่องนี้ก็ประมาณครึ่งลิตรหรือว่าห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับผม เกลือป่นเล็กน้อยครับผมประมาณครึ่งช้อนชาครับ ตอนนี้กะทิของเราก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราชิมสักหน่อยนะครับว่าหวานหรือยังนะครับถ้าใครยังไม่หวานนะครับก็สามารถเพิ่มเติมน้ำตาลได้ในขั้นตอนนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปนะครับผม ต่อไปนะครับเราก็มาตอกไข่ใส่ถ้วยเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปเทในหม้อกะทิของเราครับ ครับเนี่ยครับเราก็ตอกไข่ใส่ถ้วยเอาไว้แล้วก็ค่อยๆเทลงไปในน้ำกะทิที่เดือดนะครับผมเดือดไม่ต้องมากนะครับเดือดแค่ปุดๆก็พอครับผม นะครับใส่ลงไปเลยครับ ก็ใส่ลงไปนะครับทีละฟองนะครับ ให้ทั่วๆหม้อนะครับผม กระจายกระจายกันไปนะครับผม สิ่งที่สำคัญนะครับในช่วงที่เรากำลังใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับผมก็อย่าเร่งไฟแรงนะครับถ้าเร่งไฟเดือดจนเกินไปเนี่ยจะทำให้ไข่ขาวของเราแตกกระจายไม่สวยงามนะครับ วันนี้เราใช้ไข่ไก่ประมาณสิบฟองครับผม ถ้าใครจะเพิ่มไข่มากกว่านี้ก็ทำได้นะครับผมเพราะว่ากะทิก็ยังมีมากอยู่นะครับ ใส่ไข่ลงไปหมดแล้วเราก็จะเร่งไฟให้ไข่สุกนะครับผมโดยที่ไม่ต้องคนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนี่ยครับเราก็ค่อยๆเร่งไฟนะครับจนฟองขึ้นมาท่วมไข่ไก่แบบนี้นะครับผม ครับเราก็ใช้เวลาต้มนะครับไข่ไก่ของเราประมาณ ห้าถึงหก นาทีก็สุกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นไข่ไก่นะครับสุกง่ายนะครับผมใช้เวลาต้มแป๊บเดียวนะครับ ครับเนี่ยครับ ครับเนี่ยครับน่าทานมากเลยครับ นำเผือกที่เรานึ่งเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับใส่ถ้วยเดี๋ยวเราไปราดด้วยไข่หวานกันครับ ตักไข่หวานของเราร้อนๆเลยนะครับราดลงไปที่เผือกที่เราต้มเตรียมเอาไว้ได้เลยครับผม ครับเนี่ยครับ ร้อนๆน่าทานมากเลยครับ มาแล้วครับไข่หวานเผือกตักร้อนๆจากหม้อพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม ก็เป็นขนมของหวานที่ทำง่ายที่สุดแล้วนะครับผมเมนูไข่หวานเผือกนะครับทางครัวบ้านนอกคนบ้านก็อยากให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านลองทำทานกันที่บ้านช่วงนี้หลายท่านก็อยู่บ้านกันนะครับก็ลองเอาเมนูของหวานง่ายๆนี้ลองไปทำทานกันครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้คิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านนอกคนบ้านนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปก่อนใครครับผม ครับผมเดี๋ยวผมลองชิมให้ดูนะครับ ว่ารสชาติ ไข่หวานเผือกของเรารสชาติจะเป็นอย่างไรกันบ้างเว้ย ไข่ไข่แดงอยู่ไหนไข่แดง ไข่แดงครับไข่แดงอยู่ไหน อ๋ออยู่นั่นเองครับผม นี่นะครับลองไข่แดงทั้งลูกเลยนะครับผม น่าทานมากครับ อืม หวานมันอร่อยกำลังพอดีครับ ชิมเผือกครับผม เผือกก็นุ่มมากๆเลยนะครับ อร่อยมากครับผม ก็ลองไปทำทานกันครับผมสวัสดีครับ